ศรีขอ ศรีขรภูมิครับ มัสยิดกับศาลเจ้าอยู่ติดกันนะ เส้นนี้ตรงเข้าสถานีรถไฟอะ สถานีรถไฟศรีขรภูมิ ครับก็แวะที่ อำเภอศรีขรภูมิครับแล้วเราก็ไปต่อ มุ่งหน้าสู่ศรีสะเกษนะ
จอดโรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลศรีขรภูมิครับ ตรงจุดจอดหน้าสถานีรถไฟเนี่ย แถวนั้นจะมีกะละแมอร่อยนะครับกะละแมห้าปราสาทกะละแมปราสาทเดียว ก็ซื้อหาทานกันได้ครับ นี่โรงพยาบาลศรีขรภูมิ ไปกันต่อครับ